เอาว่ะสวัสดีทุกคนครับผม ลุยกันมาถึง chapter ที่หกแล้วไปลุยกันฮะ part ที่แล้วนี่ถือว่าเหน็บเหนื่อย พอสมควรเลย part นี้จะเป็นยังไงบ้างเฮ้ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนะฮะที่ดู น่าขนลุกสุดๆเลย เสียงเพลงก็น่าขนลุก โอ้โหแล้วมืดมนไปหมดมีอะไรน้ำก็ดูน้ำก็ดู มาพี่ก่อนเฮ้ยตรงนี้เหมือนมีทางลับ เข้าไปข้างในเอ้ย มีทางลับอะฮะ ทางลับลงมาข้างล่าง โอ้สุดยอดเลยอะเฮ้อทำทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวฮะ โอเคแดชสิเนาะไปปึ๊บเรียบร้อยขึ้นมานี่แล้ว ระเบิดฮะกด X เพื่อเข้าไปข้างใน และหลังจากนั้นก็ระเบิดจากภายใน ตูมตาม เออ แล้วก็มีคาถาด้วยเดี๋ยวเลยครับ มาหยิบมาสิอาจจะอ๋อลืมไปว่าเราเป็นเป็นร่างวิญญาณดีกว่ามันหยิบไม่ได้โอเค มาหยิบมาครับ เรียบร้อยเอาไปคืนเจ้าของกัน แม่เขาทำเพลงช่างแบบหน้าขนลุกซะเหลือเกินอ๋อเจ้าเฮ้ยเกือบตกโอเคดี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  มา ในนี้อะจะทำไว้ทำไมวะเนี่ยเดี๋ยว โอเคเราต้องไปทางไหนทางนู้นสินะ ปึ๊บไปพุ่งไปอะจะเอา มันไม่ไปโดนได้ยังไงวะฮะเออนี่ไงอะโท โอเครับไปซะ ปึ๊บแล้วก็อ๋ออย่าบอกนะว่า เราต้องให้ไม่งั้น ประตูไม่เปิดนี่ไงมีประตูอยู่ซ้ายมือ เรียบร้อยครับอามิตาพุทธ อ่าทางไปต่อของเรา โอเคเลย จุด save ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนะดูดิไปทางนี้โอเคครับ ทางนั้นมีทางไปต่อทางตรงนู้น ทางนี้โอ้โหเดี๋ยวมันมืดมองอะไรไม่ค่อยชัดเจนเลยทิวทัศน์แย่มาก โอเคลงมาข้างล่างก่อนครับ มาแล้วก็โอเคน่าจะวิ่งไปทางนู้นแหละเนาะ ไม่อยากโดนน้ำเออเดี๋ยวสกปรกโอ้โอ โอเคแถวนี้มีอ๋อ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 ประตูอยู่ทางนี้ โอเคเราต้องมาเล่นเจ้าสามอันนี้ก่อนอันนี้ไม่น่ายากนะ โอเคฮะกดรู้แล้วนะกด B อ่ะเออ ปึ๊บ เอออะไรอ่ะทำไมหมุน ฮะ อะไรวะน่ะ เอาแล้วมันเป็นแสงสีแดง แล้วประตูก็เปิดเหรอ ทำไมเพื่อนเราเป็นสีแสงสีแดงแบบนั้นเอาแล้วแล้วเราเปิดได้เลยนะ ฮะ อันนี้งงครับ เฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เอ้าโอ้โหมันเซตให้หมดเลยว่ะผมคิดว่าต้องเล่นเองแบบ สามอันซะแล้วแต่ไม่ใช่ว่ะ เอาโอเคครับผมตามเพื่อนไปอ่ะเอา มันตวงตีนอะไรวะเนี่ย แล้วอย่าบอกนะว่าเป็นการฮะ ผมไม่ใช่ว่าผมต้องกลับไป อะไรอะงงว่ะ What the fuck เล่นได้ปะเนี่ยไม่ได้ กดอะไรไม่ได้เลยอ้าว แล้วไปไงต่อล่ะครับทีนี้ฮะ เอ๊ะทางไปต่อมันฮะอุ้ยมีทางลับอยู่ตรงนี้ โอ้โหเดี๋ยวมันซ่อนไว้แบบบังตามาก โอเคครับกว่าจะเจอโอเคมา ดูซิว่าในนี้มีอ้าวชิบหายทางทางดักไฟ ทำไว้ทำไมวะทางนั้นนะฮะเอ้ยทางนี้วิ่งไปได้ ขึ้นมาข้างบน แล้วก็อ้าวขึ้นมาทำไมวะเนี่ยตรงนี้ฮะไม่ใช่แฮะทางหลอกมันเยอะจังเลยอะทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาทางนี้ เลี้ยวเอ่อไม่เจออะไรครับเจออ้าว อันนี้เป็นทางหืขึ้นมาข้างบน เจอทางข้างบน แล้วก็ลงมาข้างล่างอ้าวเดี๋ยวไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวงงแล้วเนี่ยหลอนแล้วเนี่ยเฮ้ย หลงทาง คือมีทางอ้าวอันนี้โอ้โห โอเคครับเดินดูจนทั่วแล้วครับสงสัยทางไปต่อก็น่าจะเป็นทางนี้ละมั้งเออมา โอเคครับถึงสักที หาทางไปต่อได้โอ้โหกว่าจะหาทางเจอโอเคครับมา แล้วก็อ่าเข้ามาทางนี้ แล้วเราก็ลงไปข้างล่างเจอเพื่อนได้เออเดี๋ยวเสียงอะไรวะ เสียงเอียงครับ อ๋อขึ้นมาข้างบนแล้ว แต่ดูเหมือน เหมือนโดนแบบกำลังคุ้มข้างเลยว่ะ โอ้นั่นไงคุ้มข้างจริงด้วยโอ้หัวขาดเลย รูปปั้นหัวขาดแล้วอย่าบอกนะว่ารูปปั้นที่ผ่านมาที่พังทลายเนี่ยเป็นเพราะฝีมือนายสินะใช่หรือเปล่าเพื่อนเฮ้ เออ โอเคลงมาข้างล่างก่อนครับ เขากำลังแบบถูกความมืดกลืนกินอยู่ฮะเออตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า มีอ๋อไม่มีอะไร ถูกความมืดกลืนกินเราต้องไปช่วยเพื่อนเราไงเพื่อนให้ฉันระเบิดพลังใส่นายไหมเพื่อน เข้าไปอ๋อเข้าไปในนั้นสินะพอจิตเข้าไปข้างในแล้วโอเค น่าจะต้องรีบวิ่งตามไปข้างบนฮะ แล้วก็หาทางแบบ ปลดผนึกออกตรงตรงอะฮะเดี๋ยวตัวฉันจะหายไปแล้วอยู่ตรงนี้อ่ะไม่ทันทันหรือเปล่าอุ้ยได้อยู่ ได้อยู่นะเมื่อกี้กดทันอยู่นะ ใช่ป่าวะทันหรือเปล่าได้แหละ เออกดทันพอดีแล้วหินกิ้ง ก็มา โอเคกิ้งลุ้นหลุนแต่ไม่เร็วเท่าไหร่โอเคฮะมา รอมาตกลงมาข้างล่างแล้วมันจะทับกูปะเนี่ยเอาไม่ใช่ อ้าว แล้วไงต่ออ่ะเฮ้ยเพื่อนไปไงต่อครับ เราต้องวิ่งไปหาพลังงานก่อนอุ้ยตรงนี้ขึ้นได้ เออเราไม่มีพลังงานแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ยฮะ โอเค มาหาทางอ๋อมันอยู่ตรงนี้หรอกเหรอเนี่ย โอเคประตูมันเปิดออก แล้วกด Y เพื่อเอาพลังคืนมาหรือเปล่าใช่ไหมอ๋อโอเคครับ โอ้โหเกือบเกือบเกือบเป็นปัญหาซะแล้วเออมันไม่มีมันไม่มีดอกไม้ไง โอเคครับมาลงมาทางนี้ เจอตุ้มๆป่อมๆระเบิดได้เปล่าไม่ได้ อ่ะมาทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่มีเพื่อนตอนนี้ก็คือหลงแล้วฮะ อาจจะหลงก็เป็นได้โอ้ชัวโอเค เดินมาทางนี้ ตรงนี้มีเมือกเมือก อ่าต้องเดินเข้ามาในนี้หรอ โอเคครับ อ่ะใส่พลังเข้าไปแล้วกัน เพื่อนกำลังกรีดร้อง ฉันจะชำระจิตวิญญาณนี้ให้ขาวสะอาดเอง เปิดประตูมาทางนี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดเราเอาพลังคืนมันจะต้องปิดแน่เลยอ่ะเพราะฉะนั้นวิ่งไปก่อนแล้วกันเนาะไงเพื่อน ไม่ต้องร้อง นายเคียงข้างฉันมาตลอดเส้นทางนี้ การเดินทางนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันก็จะเคียงข้างนายเช่นกัน มา ถึงไหนถึงกันเพื่อนมา เออจะฮะอ้าว เดี๋ยว ไม่มีพลังอ่ะ เอ๊ะ อ๋อ มันให้วิ่งไปทางนู้นหรอกเหรอเฮ้บจะอะไม่ถึง อ้าว เดี๋ยวเพื่อน มันจะไปไงอ่ะ อ่ะโอเค งั้นฉันเอาพลังคืนมาก่อนละกันเนาะ ประตูมันก็ปิด อ่ะ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาทางเข้าทางอื่นละ เนี่ย น่าจะอันนี้แหละมั้ง มันปิดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำการ X เข้าไป เออ นี่วิ่งแบบนี้ไง มาแล้วก็ เอ้า ทางหินมันได้นี่อยู่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าเขาจงใจให้เรามาเปิดทางตรงนี้สินะ นี่ไง เราเตรียมพร้อมตรงนี้ไว้ก่อน และเราก็กลับไปเอ่อถอดจิตนะฮะ แล้วก็เข้ามาอีกทางหนึ่งทางประตูหลังนั่นเอง มาทำการถอดจิตนะฮะผม แล้วก็ทำเวลาให้เร็วที่สุด กระโดดเข้าไปฮึบหนีแล้วก็หนีหรือเปล่า เออ ให้พลังไป แล้วทีนี้เนี่ย มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์อย่างแน่นอน มันจะอะไรเปิดตรงไหนวะน่ะ ข้างหลังเราเหรอ อ๋อ ประตูข้างหลังเปิด เยี่ยมเลย ข้างหลังไหน ข้างหลังนี้เหรอ อุ๊ย มันสีแดง อ้าว แล้วเราจะตุยไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย มันจามมะเนี่ย เจอแบบนี้จามแน่นอน โอ๊ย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 โอ้โห โอ้โห ติดเชื้อ ติดเชื้อ ต้องรีบไปแล้ว ต้องรีบไป ไปรับพลังก่อน ก่อนที่จะจามไปมากกว่านี้ เออมาแล้วเพื่อนไปแล้ว โอเค รอฉันก่อนนะเพื่อน มีไม้เท้าด้วย เยี่ยมเลยครับ เก็บมา โอเค อยู่ไหนเพื่อน เพื่อนเอาไปไหนวะ เดี๋ยว เพื่อนวิ่งไปทางนี้สินะ เอาเจอ วางให้เลยละกันเนาะ มา อ๋อ หลังจากนี้คือต้องหาไม้เท้ามาวางให้ได้ตลอด เพื่อที่จะได้เปิดไปยังด่านต่อไป นี่ไง เดี๋ยวไอ้กำแพงข้างหน้าก็นั่นไง ว่าละมี cutscene แบบนี้ให้เลย ไป ตามเพื่อนไปปึ๊บอยู่ safe แล้ว ไงเพื่อน ไปไหนเร็วปึ๊บ ไล่ตามไป ใจเย็น เฮ้ย โอ้โห เร็วเหลือเกินไม่รอกันเลย เจอหินอีกแล้วศิลาก็ต้องให้พลังสินะ มา ตาม step แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นฮึตรงนู้นก็มีอ๋อฮะ อันนี้คือดันหินขึ้นไปเหรอ เฉยๆ เอ้า เพื่ออะไรอ่ะ อันนี้งงครับ เอ๊ะทางนู้นก็มีด้วยอ่ะ เอาแล้วเราจะอ่ะถ้าเราถ้าเราคืนมันก็หายหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูดิ หายหรือเปล่าไม่หาย อ๋อปลดแล้วปลดเลย โอเคเยี่ยมครับ มาทางนี้ก็เช่นกัน เฮ้บ น่าจะให้แล้วให้เลยหรือเปล่าวะ ไหนลองดูสิ มันอาจจะ อ้าว อันนี้ลงมาข้างล่าง อะไรนี้ เปิดทางอ๋อฮะเดี๋ยว อ๋อฮะแสดงว่าเราต้องไปหา หาดอกไม้เพิ่มเพื่อที่จะแบบ ไปต่อ มันมีเอามันมีซอก ซอกตรงนี้เอาไปไม่ได้ มาเดี๋ยวเรามาลองสำรวจดูข้างล่างก่อน มันจะต้องมีแหล่งเก็บพลังงานนะไม่งั้นเราไม่สามารถไปต่อได้นะฮะ ทางไหนอีกวะเนี่ย มันเขาวงกตชัดๆเอาตรงนี้ก็มี อะไรก็ไม่รู้ วิ่งโผล่อันนี้เอาบีตรงนี้หนึ่งตัว แล้วกระทาอยู่ไหนก่อน หือ เดี๋ยวทางลอดเล็ดลอดมันเยอะจังวะทางนั้นก็เป็นทางลงมาได้ เข้ามาทางนี้ เอาตรงนู้นก็มีอะไรอ่ะหือ เฮ้ยเดี๋ยวฮะโอ๊ยอะไรอ่ะ อ๋อกระทา มันมืดมากโอ้โหมึงมาซ่อนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวนะเราต้องกลับไป กลับไปตรงนี้โอเค เหมือนจะมี ฮะซาก ถ้าให้กระทาอาจจะเกิดอะไรบางอย่างขึ้นก็ได้โอเคให้ไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ถอยออกมาสิ อาจจะมีเอฟเฟกต์บางอย่าง เปิดเป็นทางต่อไปหรือเปล่า มีไหม มีไม่มี เงียบเลย อ้าว ให้เฉยๆเหรออ๋อมันคงไม่ใช่ว่าเป็นการแบบเป็นการปลดล็อกกุญแจหรอกนะว่าแบบ ให้ให้ลองสุ่มดูว่าต้อง ไขเอ่อใส่ตรงนู้นตรงนี้จนกว่า ไอ้ช่องมันจะเปิด ใช่ปะเนี่ย อันนี้ขึ้นไปข้างบน เอ่อผมว่าน่าจะใช่แน่เลยว่ะ แบบสุ่มใส่ไปเรื่อยๆให้ดูว่า ใส่ตามลำดับไง ใส่ตามลำดับแล้วก็ทำให้ช่องมันเปิดจนจนเราสามารถเข้าไปได้ อืมโอเคแล้วอันนี้ล่ะ มันน่าจะลงมาหรือเปล่าอันนี้ อันนี้น่าจะทำให้ลงมา นี่ไงอันนี้ทำให้ลงมา แต่ยังลงมาพอหรือเปล่า ลงมาอะลงมาเกินไป โอเคลงมามากเกินไป เพราะฉะนั้นต้องหาอีกที่หนึ่งที่ทำให้มันสามารถขึ้นมาแบบพอดีเป๊ะๆอ่ะมันต้องลองดูกันไปก่อนนะฮะมาอันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะขึ้นมาหน่อยมั้ง อันนี้ขึ้นไปไม่น้อยแล้วขึ้นไปเยอะเลย ขึ้นไปประมาณตรงกลางโอเค อ่าอันนี้ขึ้นไปประมาณตรงกลางอันนู้นบนสุดส่วนอันนั้นคือลงมาข้างล่าง อันนี้ก็น่าจะ อ่ะเข้าไปดูก่อนดิ ดูเหมือนว่าจะไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นหน้านี้ อ่ะลองดูเอฟเฟกต์เลื่อนลงมาอุ๊ยอ้าวได้เลย อ๋อ อย่างนี้นี่เองอะไรวะมาโอเคได้แล้ว <laughs> เออโอเคครับทำได้แบบไม่ได้ตั้งใจแต่ก็โอเคครับผมขอบคุณมาก เยี่ยมเลยเดี๋ยวทางนี้มันขึ้นไปทางไหนโอเคขึ้นไปข้างบนเนาะ มาครับอุ้ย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 มามืดซะเหลือเกินอยากได้อยากได้เรื่อง พลังแสงฮึบอื้อไงเพื่อน ไปนู่นแล้วโอเคเพื่อนไปนู่นแล้ว เดี๋ยวนะอะฮะเดี๋ยวนะ นี่ฉันจะต้องไปเอา ฉันจะต้องกลับไปเอาพลังมาก่อนเลย เออตอนแรกเราก็กลัวว่าแบบเอาพลังออกมาแล้วมันจะปิดเหมือนเดิมไม่ใช่เอาออกมาได้เลยครับ โอเคนี่เป็นเรียบร้อยมาฮะให้พลังไปแล้ว เป็นประตูลม สัญลักษณ์บนศิลาเนี่ยมันต้องมีความหมายอย่างแน่นอนแต่ผมก็ไม่เคยจะทำความเข้าใจหรืออยากจะเข้าใจมันเลยสักครั้งเดียวแต่เดี๋ยวนะ ถ้าปลดล่ะ อันนี้ปลดคือหายโอเคฮะแสดงว่าเราต้องใส่มันไว้เหมือนเดิม จากนี้ต่อไปเราจะไล่พลังเต็มที่แล้ว โดยสิ้นเชิง อุ๊ยน้ำเมือกๆตรงนี้มันโอ้โหดูน่าเกลียดว่ะ โอเคตามเพื่อนไปแล้วกันว่ะ ตามแสงไปก่อน ปึ๊บมาหยุดอยู่ตรงนี้อ้ายเขากรีดร้องแล้วก็วิ่งตรงไปข้างหน้าเฮ้ยจะโอ้โหเพื่อน นายพาฉันมานี่ฉันจะมาทำอะไรได้เนี่ยฮะตรงเนี้ย นี่เราจะต้องจามจริงๆดิใช่ปะเนี่ยโอ้ยโอ้โหเปื้อนแล้วโอ้โหดูดิ จามแบบ เลือดออกจมูกเลย อยากก็เลือดโอ้ยทรมานฉันอย่าทรมานฉันเพื่อนโอ้เอาวะ ในเมื่อสัญญากันแล้วฉันก็จะ อยู่เคียงข้างนายจนสุดทางเพื่อน มาโอ้ยเราจะล่วงก่อนไหมเนี่ยฮะ โอ้โหสภาพอือหือมันมันจามซะเหลือเกินดูฝุ่นละอองดิฮะ ฝุ่นละอองสีแดงมันมันช่างน่ากลัว โอ้โหดูสภาพโรยรามากครับตอนนี้เรา โอเคดูดูไปรอบๆตรงนี้มีแท่นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีผ้าฝาผนังด้วย แต่ตอนนี้ฉันไม่อาจสนใจนายได้ฉันต้องมุ่งไปก่อนโอ้โหนายพาไปขนาดนี้ อือ โอ้โห speed เราเริ่ม drop ลงเรื่อยๆแล้วไป พยายามเข้าอีกนิดเดียว โอ้โห เออไปโอ้โหดูเริ่มจามหนักแล้วด้วย หน้านี่ถ่ายแล้วถ่ายไหม โอ้โอ้ โอ้โห ไม่เอ้ยบ้าเอ้ยอีกนิดเดียวพยายามเข้า อีกไม่ไกลไม่ไกลเออนั่นแหละเจ้าจิ้งจอก นั่นแหละเออโอ้โห ตอนนี้คืออืมสภาพโอ้ยโอ้โห บ้าเอ้ยนี่ฉันมาทำอะไรที่ดีเนี่ย โอ้โหและอีกไกลเลย อ๋อโหเห็นแล้วกูทรมานแทนเพื่อน อือข้างหน้ามันมีโอ้โหจิ้งจอกหัวหัก หัวขาดหัวหลุด เป็นเพ่อนายสินะทำพังใช่ไหมเพื่อนอะไรอะประตูปิดแล้วด้วยโอ้โหขอบคุณครับ แต่ปิดทำไมก่อน อ๋อโอ้โหนั่นมันลานประหารชัดๆอือ โอเคค่อยๆลงไป อ่า ทรมาน <laughs> ทรมานเหลือเกินภาพนี้อือ ไปเร็วอ่า โอเคฉันใกล้จะไปถึงได้แล้วเพื่อนนะ โอ้โห เขาก็ยังเขาก็ยังร้องเรียกบอกให้เรารีบไป มา ตรงนู้นมันเหมือนมันเป็นทางขาดนะน่ะ คืออะไรอ่ะให้เดโดดลงไปข้างล่างเหรอ โอ้ข้างหน้านี่มันแบบอืม เอ้ยเดี๋ยวทำไมฮะ ถ้าอันนั้นมันเหมือน หินมันลอยอยู่เลยว่ะเอาจะเอา ฮะ กูตาย กูตายเพื่อน กูตายแล้ว วิญญาณหลุดออกจากร่างเลยไอ้ฮะเอ้า ดูดิ โอ้โห พอตายปุ๊บแบบ มันงอกเลยอะดูดิ ไอ้ต้นพวกนี้มันงอกมาจากล่างอะ โอ้โห จากไปแล้วร่างกายเนื้อของเราเหลือแต่วิญญาณแล้วครับ แล้วมันก็แบบ เติบโตเป็นต้นอะไรที่ดูน่าขยะแขยงว่ะ ไงเพื่อนฉันเหลือแต่แล้วฉันเหลือแค่นี้แล้วนะ ไปไหนอะ ฮะ ให้ฉันทำอะไรอะฉันไม่โดดลงไปนะเพื่อน มันมีก้อนหินอยู่ อ๋อต้องทำไงไม่รู้นะฮะมา เอ่อต้องโดดเหรออ่ะโดดแล้วกันนะ โดดเอาอ๋อเหยียบได้เหรอ โอเควิ่งตามไป ฮึบอาจจะ เกิดอะไรขึ้น ห้องห้อง ไงครับ จิตวิญญาณแห่งนอสช่วยบอกฉันทีว่าฉันมาทำอะไรอ้าวฮะ เอากูหาย อ้าว chapter เจ็ดแล้วอ๋อ chapter จบกันไปแล้วนะครับผมก็โอเคฮะเดี๋ยว part นี้อยู่ไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ค่อยมาต่อกัน part หน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ห้องห้องหน่อยทีเพื่อนโอ้โหตอนนี้เหลือแต่วิญญาณแล้วฮะบ๊ายบายครับทุกคน